Target เดิมนะที่เราตั้งไว้นะเนี่ยนะประมาณ
อ่าอ่า
B ตรงนี้ พันเจ็ดร้อยมันน่าจะถึงแต่มันเข้าเขตอันตรายแล้วยังไงก็ตาม
อ่า
ตอนนี้สถานการณ์ประเทศเรานี่เริ่มปั่นป่วนแล้วนะที่น่าสนใจคืออะไร
อืม
คือชาร์ตของ SET Index เนี่ยสามารถบอกอนาคตของรัฐบาลได้
ถ้าเราไปตีความอีกหนึ่งไม่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคแปลว่าการเมืองอาจจะมีโอกาสยุ่งใช่ไหม
คือถ้าตอนนี้เราอยู่แถวๆนี้นะผมบอกโอ๊ยประเทศกำลังจะรุ่งเรืองพัฒนาพรรคการเมืองจะสามัคคีกันดีอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
อืม อ่าอ่าเข้าใจ เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ แล้วหุ้นตก
ผมว่าเกิดโกลาหลแน่ๆอีกไม่นาน
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าโกลาหลประเทศไทยปั๊บเนี่ยอย่างเสร็จยังไงก็ต้องลง
อ่
อืม
ถูกไหมฮะ
า
ค่ะค่ะ
ยังไงก็ต้องผมไม่รู้ว่าโกลาหลอะไร อย่างสมมติทหารบอกไม่เอาอ่ะคุณเลอะเทอะกันนะเอาใหม่ดีกว่า
อืม
นะล้างไพ่ใหม่เอาเอา
โอ้นี่เรื่องใหญ่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอันนี้เรื่องใหญ่
เออหัวเรือแบบว่าไปเอาไปเอาพี่เหลี่ยมกลับมาดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มัน
อืม
ค่ะ
มันมีอะไรเกิดขึ้นหลายอย่างเหลือเกินที่เกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้มันยุ่งเต็มทีแล้ว
ค่ะ
เห็นไหม
อืม
นี่พอเลือกต้นรักเรื่องทางทางใต้เนี่ย ผลออกมาอย่างนี้ปั๊บ นี่แห่ขบวนเนี่ยดูข่าวเนี่ยแห่ขบวนไปที่ไอ้ทางนาเนี่ยเรียกร้อง มันผมว่าไปไม่รอดอ่ะ
อืม
แปลแปลว่า
ถ้าไปไม่รอด
B ที่คุณลุงวางไว้อาจจะไม่ถึงใช่ไหมคุณลุง
แปลแปลว่าอาจจะไม่ถึงแต่อย่าลืมเวลาผมวางนี่ผมวางเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่จำได้ไหม
ครับ
อ่าค่ะ
ครับ
นะมันเข้าเขตแล้วนะมันน่าจะถึงบีแบบพันเจ็ดร้อยพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อืม
ประมาณเนี้ยน่าจะแต่คำว่าน่าจะไม่ได้แปลว่าต้องถึง
ครับ
อืม
แถวนี้โอเคละแถวเนี้ยแถวเนี้ยตรงไหนก็ได้นะฮะเป็นจุดพินาศได้ทั้งนั้นแถวเนี้ย
ครับ
อ่าค่ะ
งั้นงั้น
ได้ทั้งนั้น
การส่งสัญญาณแบบนี้แปลว่าสมมุติถ้าถ้านักลงทุนเล่นหุ้นอยู่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตควรลดพอร์ตบ้าง
อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะก่อนที่จะเกิดอ่าความพินาศขึ้นมาในตลาดหุ้นเนี่ยแมงเม่าจะเข้าก่อนเสมอ
พูดอย่างนั้นได้ไหม อ่า
อ๋อค่ะ
ถ้ายังไม่ใช่ยอดเขานะฮะแมงเม่ายังไม่เข้าสังเกตไหม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องรอให้แมงเม่าเข้าก่อนพอแมงเม่าครับคุณคุณรู้เลยอ๋อยอดเขาแล้วพอเข้าเข้ากันแล้ว
อืม
ครับ
ก็รอแมงเม่าอีกหน่อยนะฮะรอ volatility แถวนี้ถ้า
รู้ค่ะ ค่ะ
volatility มันสูงสูงแถวนี้ก็ใช่
อืม
นะฮะรออีกนิดหนึ่งนะฮะอีกนิดหนึ่ง
อืม
อืมอืม
รอแมงเม่าเข้านี่หมายหมายความว่าหุ้นต้องแบบโอ้โหกระฉูดคือยังไงคะคุณลุงสไตล์ยังไงเอ่ย
อีกไม่นานแล้วครับ ถูกต้องถูกต้อง แมงเม่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
จะเข้าที่ยอดเขายอด top เสมอแล้วก็ติดดอยอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเมื่อขายนะแมงเม่าจะขายเมื่อมันก้นเหวสุดแล้วเสมอ เพราะฉะนั้นพอแมงเม่าขายปั๊บเราก็ซื้อได้เตรียมขึ้น
ครับ อืม
ค่ะอืม
สังเกตไหมอย่างเช่นมันมันมันก้นติดดอยเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างตรงนี้เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ตอนที่มันลงมาสุดดอยเนี่ย เราดูตรงเนี้ยมันมันกับมันมันวงอ่ะตัวตัว candle เล็กๆๆๆๆๆนะก็เรียกว่า เอ ที อาร์ คือคือ volatility มันธรรมดา
อืม
พอมันลงอย่างนี้ volatility เพิ่มสูงเห็นไหม candle มันใหญ่เปิด gap ใหญ่เปิด gap
อืม
volatility เพิ่มขึ้นทันทีแปลว่าแมงเม่าเข้าแล้ว เห็นไหมฮะ ตอนที่มันลงมาจากเนี่ยจากจากอ่าอันเนี้ยเนี่ยลงมาตั้งนานแล้วเนี่ย จบหรือยังขาลง
ครับ
ยังเพราะแมงเม่ายังไม่เข้า
อ่า
อืมค่ะ
เนี่ยแมงเม่าเข้าเห็นไหมฮะคราวนี้ขาขึ้นก็เหมือนกันอย่างตรงนี้อ่ะดูเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ก็ดูเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
อือฮึ
พอเปิด gap แล้ว big white ขึ้นมาแปลว่าขึ้นพรวดไปเนี่ยเนี่ยแมงเม่าเข้ามันถึงจบมาแล้วเริ่มลง
ครับ
เห็นไหม ต้องรอแมงเม่าครับ
อืม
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 คราวนี้ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันตรงเนี้ย ที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มปั่นป่วนแล้วเห็นไหมแต่มันยังไม่มีแมงเม่ารอให้มันเปิด
ครับ
gap up อะไรอย่างเงี้ยให้เป็นเรื่องเป็นราวก่อนเพราะ gap ตัวนี้มีจริงแต่มันปิด
อืม อ๋ออ่าอ่า
gap ตัวนี้มัน close gap ถ้า close เนี่ยจะเป็น
อือฮะ
exhaust gap ไม่ได้มันต้องมันต้องเป็น gap ที่ไม่
อ่า
close เห็นไหมฮะ
อ่า
อืม
รออีกหน่อยรออีก
อ่า
อ
หน่อยเนี่ยเป็นอย่าง
อ่าอ่า
ืม
เงี้ย gap อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
รอสัญญาณอีกหน่อยแต่ที่ผมสนใจคืออะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราไปดูทุกประเทศเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ดูฟุตซี่ร้อยของอังกฤษดู ซี เอ ซี ของฝรั่งเศสดู ดัค ของเยอรมันดูอะไรนะมันจะบ่งชี้ การเมืองของประเทศนั้น
ครับ
เรามองเห็นนะฮะอันนี้เราเห็นว่าราคาตลาดหลักทรัพย์ อาจจะ peak ตรงนี้
อืม
peak แปลว่าอะไรแปลว่าถึงจุดสูงสุดถึง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
จุดสูงสุดแปลว่าอะไรต่อไปต้องลง
อืม
ต่อไปต้องลงแปลว่าอะไรแปลว่ารัฐบาลมีปัญหาแตกความสามัคคีกัน
อืม อืม
เปิดเปิดสภาปั๊บ
อืม
กฎหมายไม่ผ่านโหวต
ครับ
อืม
แพ้ไม่
อืม
ค่ะ
ครบองค์ประชุม
อืม
ค่ะ
ทำยังไงล่ะครับไม่ครบองค์ประชุมก็ต้องลาออกนะนายก
ครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ลาออกแล้วท่านไม่ใช่คนโง่ผมไม่รู้จักท่านนะฮะแต่ถ้าดูท่านไม่ใช่คนโง่ถ้าลาออกอย่างนี้ท่านไม่กลับมาหรอกครับ
อื
<laughs> เพราะว่ามันเละตุ้มเป๊ะนะฮะ
มอืมอืม
อืม
อืม
แล้วใคร
อืม
อืม
จะใคร
อืม
อืม
จะมาคุณคิดที่ใครจะมาดูสิ
อืม
จริง
ผมว่าโกลาหล
มันค่ะ
โกลาหล
อืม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 
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่
ค่ะ
อืม
ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นนะฮะแปลว่าสิ่งที่น่าสนใจคือว่าจากกราฟของของ index ของประเทศเนี่ยคุณสามารถรู้พอสมควรว่าประเทศนั้นจะเป็นยังไง
อืม
นะฮะอย่างอเมริกาเนี่ยเห็นมันขึ้นดิ่งจะเป็นตัว J อยู่แล้ว นะขึ้นดิ่งไปเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงอเมริกาไม่มีทางที่จะหยุดหยุดยั้งการพิมพ์เงินได้นะฮะ
ครับ ครับ
เอ็ม ทู Money Supply ตอนนี้เข้าไปเท่าไหร่แล้ว สามสิบ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้ว
อืม
อืมอืม
มันไม่เคยมีในโลกนี้นะฮะคราวนี้ถ้าหยุดการพิมพ์เงินปกติถ้าลดไอ้จำนวนปริมาณเงินในตลาดเนี่ยนะฮะ
ครับ
กว่าจะเห็นตัวเลข inflation หรืออะไรมันอีกปีสองปีในอนาคต
อืม
แต่ถ้าลดลงตอนนี้เลยมันเสียทางการเมือง
อืม
อ๋อค่ะ
เข้าใจไหมฮะนักการเมืองจะดูเฉพาะหน้าเสมอ
อือฮึ
อีกปีสองปีปล่อยให้พรรค
ใช่ครับ ดูสั้นๆเสมอ
ให้อีกปีสองปีปล่อยให้อีกพรรคหนึ่งไปแก้ปัญหา
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ากราฟเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ดี เจ เป็นอย่างนี้ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์ธรรมดามันต้องมันต้องเอาดอกเบี้ยเข้ามาช่วยละต้องลงละแต่ว่านักการเมืองไม่มีวันทำอ่ะฟันธงเลย
ใช่ อืมอืม
จะพิมพ์กันเพิ่มอีกไม่ไม่หยุดอ่ะ
อืม
นะฮะไม่หยุดอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เดาได้มานานแต่ตรงนี้เนี่ยว่ามันอันตรายผมพูดมานานแล้วอันตรายอันตรายอันตรายแต่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมมันเดาออกว่าเขาจะทำยังไงนักการเมืองจะทำยังไงมันเดาออกอย่างกราฟอย่างเงี้ยนักการเมืองจะทำไงถ้าเป็นคนดีเขาก็ต้องหยุด
อืม ครับ อืม
แล้วยอมเจ็บตัวให้เกิด correction ลงมา
ครับ
แต่ว่าแพ้เลือกตั้งนะ เอามา
อืม
ค่ะ
อืม
เอามาแพ้เลือกตั้ง
ไม่เอาครับตอบตอบเลยครับไม่เอาครับ
เห็นไหมคุณยังรู้แทนนักการเมืองอเมริกา
อืม
อืม
เลยเห็นไหมว่า
อืม
นะเพราะฉะนั้นในเมืองไทยคุณก็รู้เนี่ย
ก็คล้ายๆกันนะครับครับ
ตรงเนี้ยที่ ที่อ่าใช่นะฮะผมว่าอันนี้น่าสนใจกว่า เราดูภาพใหญ่ๆ
ครับ
เราอย่าไปดูเลยมันหุ้นจะขึ้นจะลงกำไรห้าบาทสิบบาทโหเรื่องจิ๊บจ้อย
ค่ะ
อืม
นะ
คุณลุงถ้าเห็นภาพใหญ่แบบนี้วางแผนยังไงคะ
ก็วางแผนว่าถ้ามันแดงนะฮะเปลี่ยน
ค่ะ
อืม
เป็นแดงนะฮะ ถ้ามีสัญญาณขายนะฮะต้องออกนะครับอย่าดื้อ
ครับ
ต้องขายนะถ้ามีสัญญาณขายต้องขายและ
อืม อืม
อืม
ก็เงินลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เรา กี่ตังค์ละฮะคุณคุณเอกพอรู้ไหมทั้งหมดคร่าว
โอ้
หมายหมายถึงว่า
เอา
ๆเงิน
Market Cap
หมายถึง
ลงทุน
อะฮะ
หมายถึงเงินเงินที่อยู่ในตลาดหุ้นใช่
ทั้งหมดเนี่ย เออเออในตลาด
โอ้ไม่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 มีตัวเลขล่าสุดครับ
ไหมคะ โอ้ จริง
อ่ะสมมติ
เยอะครับ
มันมันเยอะมาก
สมมตินะสมมตินะ
ค่ะ
สมมติว่าหมื่นล้านนะ
อืมอืม
อ่าค่ะ
สมมุติเล่นๆแล้วกันนะ
อืม
ปัญหาคือว่าพอคุณออกแล้วเนี่ยคุณเอาเงินหมื่นล้านไว้ที่ไหนประเทศเนี้ย
คือการบริหารเงินตรงนี้
ค่ะ
ประเทศเนี้ยไว้ที่ไหนเอาไปใส่
ค่ะ
อืม
แบงก์ฝากธนาคารกินดอกเบี้ยเหรอบ้าเลยครับ
ใช่ครับ ส่วน ส่วนส่วนใหญ่นักลงทุนจะเป็นอย่างนั้นครับคุณลุง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเปลี่ยนได้เป็นลงทุนในอะไรนะเช่น
จริง
Energy
อืม
เพื่อจะ merge กับทาง cryptocurrency ทำอะไรต่างๆเหมือนที่
อืม
Gulf เขากำลังจะทำใช่ไหมเหมือนที่
อืม
เอส ซี บี ทำเหมือนที่ธนาคารอื่นทำผมว่ามันจะเกิดประโยชน์
อืม
นี่มือใหญ่ๆในตลาดเนี่ยมี
อืม
เขาอาจจะคิดเป็น
อืม
ไม่เก็บเป็นเงินสด
อืม
นะฮะแต่จะเก็บเป็นอะไรล่ะ
อืม
เก็บเป็นเนี่ยโปรเจกต์ใหม่ๆหรือเก็บเป็นบิตคอยน์ทั่วโลกเริ่มเก็บบิตคอยน์แล้วเห็นไหม
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นบิตคอยน์เนี่ยมีอนาคตสูงมากระยะยาวน่าสนใจมาก
อืม ครับ
เราคิดอย่างนี้ดีกว่าคิดในภาพใหญ่ๆว่าเราจะวางตัวยังไงส่วนภาพเล็กๆนี่ก็ปล่อยให้
อืม
รายการนู้นรายการนี้ก็ว่ากันไป
โอ้โหเราภาพใหญ่
ครับ
ขึ้นขึ้น
เลยนะคุณลุงคุณลุงบอกเอารายการเราเป็นภาพใหญ่เลยจะได้วางแผนได้ถูกแต่
อืม
ใช่ใช่
ว่าถ้าแต่ว่าตอนนี้หุ้นคือต้องบอกแบบนี้คือ SET SET ดูดีกว่าตลาด บิตคอยถูกไหมคะตอนนี้เอาตอนนี้ ในช่วงจังหวะก่อนที่จะไปชุลมุนอย่างที่คุณลุงว่าไว้เราวางแผนตอนนี้
ตอนนี้ยังยังวันสองวันเนี่ยยังใช้ได้อยู่
อ่าค่ะ
ครับ
วันสองวันเนี่ยแต่ยาววันนี้ผมไม่รู้นะมันใกล้
ค่ะ
ใกล้บีไอ้ใกล้ใกล้ตำแหน่งเต็มทีแล้วนะ
ครับคุณลุงครับถามเรื่องประเทศสารขันนิดนึง
อืม ค่ะ
ผมจำได้คุณลุงเคยเล่าให้ผมฟังเรื่องประเทศสารขันว่าภายในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดความขัดแย้งอะไรบางอย่างอยากให้คุณลุงทบ
เออ พูดตั้งนานแล้วใช่ไหมพูดตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่อยากอยากให้คุณลุงทบทวนเรื่องประเทศสารขันนะไม่ได้พูดถึงประเทศไทยนะฮะ
เออ
เอ่อคุณลุงทบทวนหน่อยครับเป็นยังไงครับ
ก็ลุงดูจากเนี่ยฮะดูกราฟกราฟเขาคล้ายคล้ายๆเสร็จมากเลยนะ
อ๋อของประเทศที่คุณลุงจะพูดถึงเนี่ยฮะ
เออ เออคล้ายมากแต่ไม่ใช่นะ
อ่า
นะ เนี่ยมันสามสี่นะมัน A แล้วกำลังจะขึ้น
โอ้
B ไปหาเป้าตรงนี้
เอางั้นมันก็ต้องพอไป
สาม
B แล้วมันก็ต้องลงมา
มัน
C ดิครับ
มันต้องลง C ฮะเป็น C ผมถึงบอกว่าประเทศนี้เนี่ย
อ๋อ
ระยะยาวสวยมาก
อ่า
ค่ะ
สวยมากไม่เหมือนไม่เหมือนดาวโจนส์นะแต่ระยะสั้นนะจะเกิดความวุ่นวายทางการเมืองตรงนี้
ครับ
ค่ะ
โอ้โหพูดไว้พูดไว้ล่วงหน้าต้องนานฮะอันเนี้ย
และ ครับ
เพราะชาร์ตเป็นอย่างนี้
ประเทศสารขันเนี่ยในประเทศสารขันที่มีพี่น้องเนี่ยนะครับที่มีพี่น้องกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับในหมู่พี่น้องในมุมมองที่ที่คุณลุงดูโหราดูดวงดาวเนี่ยฮะ
ก็ดูก็ที่เราเราดูดวงใช่ไหม
ฮะ
ดูดวงที่
ไม่ใช่ประเทศไทยนะฮะประเทศสารขันเนี่ยจะเป็นยังไงฮะ
ใช่ใช่ที่คุณนีน่าส่งดวงมาให้ผมดูอ่ะ
อ่าอ่าจะเป็น
ใช่
ผมบอกพี่
ยังไงครับ
ค่ะ
ใหญ่เขาดวงจบแล้วจำได้ไหม
ค่ะ
อืมอืมอืม
เมื่อปลายปีที่แล้วอ่ะจำได้ไหมแล้วจบจริงไหมล่ะดูสิคุมอะไรอยู่ไหม
อ่า อืม
อืม
ไม่ไม่ใช่เมืองไทยนะครับสารขันนะครับ
อืมอ่า
ค่ะค่ะ
พี่ใหญ่สารขันคุมอะไรไม่อยู่เลย หากล้วยก็ไม่ได้ตอนเนี้ยฝืดเคือง
ค่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมเป็นปัญหานะ
อืม แพงแพง
กล้วยกล้วยก็แพงนะคุณลุงกล้วย
ค่ะ
กล้วยก็ขาดตลาดด้วยเห็นไหม
ก็แพงนะพิสูจน์กันล่าสุดแล้วแพงนะแล้ว
เออกล้วยขาดตลาดด้วยจะขายแป้งมันสำปะหลังอีกทีนึงก็โอ้เสี่ยง
ค่ะ
อืม
เออค่ะ
เห็นไหม เราเห็นล่วงหน้าต้องนานละ
อืม
อืม
ส่วนส่วนน้องชาย คนเล็ก
อืม
นะฮะ
อืม
ค่ะ
ที่ผมบอกอะว่าถึงเดือนมีนาจำได้ไหม
ถึงเดือนมีนาใช่ไหมฮะน้อง
อ่าค่ะ
เออใช่ไหมที่ผมบอกน้องดวงนะดวงดวงชะตานะ
ชายคนเล็ก คุณคุณลุงคิดว่ายังยังถึงเดือนมีนาใช่ไหมครับ
ดวงเขาถึงเดือนมีนาฮะเขาอาจจะกุมภามีนาก่อนก็ได้แต่หลังมีนาแล้วนะถ้ายังขี่เสืออยู่เนี่ยหลังมีนาแล้วเนี่ยจะลงยาก
อ๋อ อ่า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  ครับ
อืม
อ๋อคือถ้าจะลงก็ลงภายในมีนาแต่ถ้าเลยมีนาแล้วอาจจะลงยาก
ถูกต้องประมาณนั้นนะที่พูดกันนานมาแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
คราวนี้พวกหน้าต้องนานตอนนี้เริ่มเห็นแล้วพี่ใหญ่เขาหมดอำนาจแล้ว
อืม
อืม
ไม่ใช่หมดเพราะว่ากล้วยหมดหรืออะไรหมดหมดเพราะดวงเขาครับ
อ๋อ
ค่ะ
ถึงกล้วยไม่หมดเขาก็หมดด้วยเหตุอื่น
ครับครับ
อืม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 
นะฮะ เพราะฉะนั้นมันน่าสนใจที่ว่าถ้าเราดูกราฟเนี่ยนะเราจะเห็นอนาคต
อืม ครับ
ค่ะ
หลายอย่างเลยแล้วที่น่าสนใจคือธุรกิจต่างๆนานาเนี่ยผมมีพรรคพวกเป็นหุ้นใหญ่ในบริษัทนู้นบริษัทนี้นี้ผมก็เตือนตรงๆเลยบอกเฮ้ยบริษัทมันกำลังจะเจ๊งนะ
อืม อืม ครับ อ๋อเหรอฮะ
แอบผ่องถ่ายซะนะแล้วค่อยมาซื้อใหม่ตอนที่มันลงแล้วกลายเป็นผู้ถือ
อืม
อืม
หุ้นรายใหญ่อย่างเงี้ย
อ่า
เราดูออกหมดเลยนะฮะจากชาร์
ค่ะ
อืม
ตเนี่ย
อืมอืม
เราจะเห็นอนาคตของแต่ละบริษัทแต่ละบริษัทแต่ละบริษัท